สวัสดีนะครับผม วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง ไม่ใช่เมาส์นี่นะ พูดถึงเรื่องเมาส์นี่ที่ผมซื้อมานะ อาจจะเป็นมาโคร มาโครนั่นแหละครับผม ตรงนี้นะฮะ เป็นเรื่องของสีความเร็วของ DPI สวิตช์ตั้งแต่ 1,000 ถึง 1,200 แล้วก็ 1,600 แล้วก็ถึง 2,000 ครับ ลดขึ้นลดลงได้ของ DPI นะครับผม ส่วนตรงนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ ที่มันจะเป็นรอยๆ รอยๆ นะครับผม เป็นฟังก์ชันระดับอะไรล่ะ ดับเบิลคลิกนะฮะ ฟังก์ชันระดับดับเบิลคลิกนะครับผม นี่ๆ ระดับดับเบิลคลิกนะฮะ นี่ครับผม ก็อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับผม เห็นตรงนี้ไหมฮะ เห็นสองอันนี้ไหมครับผม ผมเอานิ้วโป้งแตะอยู่นะครับผม เป็นย้อนกลับไปข้างหน้าฟังก์ชัน G นะครับผม ก็เหมือน PB นั่นแหละ ย้อนหันหลังหันหน้าหันหลังนะครับผม ตรงนี้ก็ผม อันนี้ผมเป็นสีแดงก็เป็นปานกลางนะครับผม อันนี้น่าจะอยู่ประมาณ 1,200 นะครับผม 1,200 นะ สีฟ้าก็อยู่ที่ เอ้ย เดี๋ยว สีฟ้าก็อยู่ที่ 1,600 นะครับผม สีม่วงก็อยู่ที่ 2,000 นะครับ ความเร็วนะฮะ 1,000 ก็เป็นไม่ค่อยมีสี แสงสีนะฮะ เป็น 1,000 1,200 ของแมว 1,200 ดีกว่านะ เออ ไฟ เป็น GM 919 นะครับ ก็เป็นหน้าคอมผม หน้าคอมไม่มีอะไรนะฮะ เมาส์อยู่ไหนวะ นี่ฮะ เมาส์ฮะ จะลื่นมากดู ถ้าผมปรับสีม่วงนะ สีฟ้าครับผม ขยับแค่นิดเดียวฮะ เลื่อนไป ดูนะ ขยับไปนิดเดียวนะ ขยับไปนิดเดียวครับ ลองสีม่วงดูครับ นี่ผมสีม่วงแล้วนะ ขยับนิดเดียวนะครับ ขยับนิดเดียวครับผม ดู 1,000 นะครับผม 1,000 จะไม่ค่อยมีเสียง 1,000 จะช้าๆ นะครับ ขยับนิดเดียว สีปานกลางครับผม เริ่มจากปานกลางนะครับ นี่ ใช้ประมาณนี้แหละ เปิดไมน์คราฟทิ้งไว้ โอเคนะครับผม ก็มีแค่นี้แหละ แต่คอมรกๆ อันนี้ก็หูฟัง ผมใช้ อันนี้ผมใช้โน้ตบุ๊กนะ ในการเล่น หูฟังรุ่น KER นะครับผม รุ่นหมาป่า ฟังได้แหละ แล้วก็คีย์บอร์ดเกมมิ่งครับผม เกมมิ่งเกียร์ของเคาน์เตอร์ อันนี้ก็คือกล้อง นี่มันจะมีบอกข้างๆ อยู่ เกมเมอร์ครับผม วางไป อันนี้ก็เป็นคีย์บอร์ด อันนี้ก็เป็นไมค์ที่ผมพูดอัด เวลาอัดนะ ก็เอามาแค่นี้แหละ นี่ก็เป็นเมาส์รุ่นแรกที่ผมเล่นนะครับผม แต่ผมเป็นสีแดง อันนี้ผมเอาของพี่มาเล่น ไว้ทำงาน มันเร็วดี ก็เอามาเล่น โอเค ก็บ๊ายบายนะครับผม ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม คอมผมก็ว่างๆ นะครับ จะอยู่ในโฟลเดอร์หมดเลย ของ โอเค ไปละ